สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พันพลแดงได้มีโอกาสไปร่วมงานยกช่อฟ้าพระอุโบสถวัดป่าทุ่งงัวนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พันพลแดง ที่วัดป่าทุ่งวัวนะครับ ตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
วัดป่าทุ่งงัวตั้งอยู่ที่ตำบล ทุ่งพระยานะครับอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ในเทศกาลครั้งนี้ วัดป่าทุ่งวัวก็มีการ
แวดล้อมไปด้วยป่าขุนเขานะครับร่มเย็น
ยกช่อฟ้าพระอุโบสถนะครับพันพลแดงกับ
สบายตามากครับ การที่จะขึ้นไปก็ต้องใช้รถอย่างนี้นะครับเดินไปก็จะเหนื่อยนะครับเพราะว่าเป็นเขาเนินขึ้นสูง
ภรรยาก็ เดินทางกันมาด้วย รถยนต์ ครั้งนี้มีพันพลแดงพ่วงข้าง
พอดีทางวัดเขามีบริการรถพ่วงข้างขึ้นไปก็ได้ขึ้นไป
นะครับเขาบริการจัดให้นะครับ
ตาม ความสะดวกของทางที่เขาจัดไว้ให้นะครับ
เพราะว่าที่จอดรถไกล
ก็มาพบกับบรรดาพุทธศาสนิกชนต่างๆนะครับ
ก็เดินทางกันเข้าไปเป็นระยะระยะระยะทาง
มากมายหลายสาขาอาชีพมาร่วมกัน
พอสมควรนะครับ
ยกช่อฟ้าพระอุโบสถในครั้งนี้นะครับ
มีรถพ่วง พ่วงข้างนะครับของ
นี่ครับ
ญาติโยมทั้งหลายที่อยู่บริเวณแถวใกล้ๆวัดนี้นะครับก็มาบริการนะครับบางกระเทียนก็
มีทั้ง ฆราวาสทั้ง อุบาสกอุบาสิกานะครับ
กำลังจะ
อันนี้ก็เป็นเครื่องรางของขลัง
ทำการยกช่อฟ้ากันนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ของหลวงปู่มีนะครับท่านก็จะนำกิเลสมาเป็นประโยชน์แก่ทางจัดการสร้างพระอุโบสถนะครับต้องใช้ต้นทุน
เครื่องราง ของขลัง หลวงปู่มีนะครับ ประจำ ป่าทุ่ง
มากมายมหาศาลนะครับ ก็ท่านก็
ทุ่งวัวนะครับบรรยากาศ
ต้องทำ มี
ก็เขาโยงสายสิญจน์นะครับ
ของ ต่างๆให้บูชากันมากมายนะครับ ก็เชิญได้ครับตามความ
นะครับโยงสายสิญจน์กันไปเพื่อให้จำว่า
เชื่อถือนะครับ
ได้อนุโมทนาบุญ
ตอนนี้
ในทำการยกช่อฟ้าขึ้น
ได้ใกล้ทำการยก ช่อฟ้านะครับ
พระอุโบสถ
ช่อหนึ่งได้ขึ้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ช่อหนึ่งขึ้นไปที่
ช่อฟ้าก็มีสี่ช่อนะครับท่านผู้ชมครับ
ยอด พระอุโบสถนะครับ ช่อฟ้ามีสี่ช่อนะครับวันนี้ยกขึ้นทั้งหมดเลยครับสี่ช่อนะครับ
ช่อช่อแรกขึ้นแล้วนะครับ ช่างที่เขาทำการ
ทั้งทั้งช่อฟ้าทั้งสี่สี่ช่อมีเจ้าภาพกันหมดทุกช่อแล้วนะครับ
ติดตั้งก็ ทำการติดตั้งกัน สดๆตรงนี้นะครับ
นี่ช่างที่ชำนาญการที่เขาทำการ
วัดป่าทุ่งวัวครับ
สร้างพระอุโบสถหลังนี้ก็ทำการติดตั้งกันอยู่ข้างบนนะครับ
ท่ามกลางบริเวณภูเขานะครับเป็นป่าธรรมชาติมากครับ
ให้เห็นกันเลยนะครับ
สงบร่มเย็นมากครับเข้าไปแล้วก็รู้สึกเย็น สุขกายสุขใจนะครับ
เสียงระฆังก้องดังกังวานนะครับ เวลา
ศาสนสถาน
เขายกช่อฟ้าขึ้นพระอุโบสถ
แห่งนี้นะครับที่
เสียงฆ้องเสียงระฆังครับดังก้องสนั่นไปทั้งหุบเขา
น่า มาปฏิบัติธรรม บริเวณ
แห่งนี้เลยนะครับเป็นเสียงสัญญาณแห่ง
นี้
ศาสนาเดินทาง ไป
แล้วก็ช่อที่สาที่สองที่สามก็มาตาม
ตาม ไปเป็นตามวิถีนะครับแล้วก็
นะครับ
จะได้ทำการ
ครับเพื่อเสียง
เผยแพร่ศาสนานะครับ เป็นเสียงแห่ง
ฆ้อง
ตัวแทนแห่งการเผยแผ่ศาสนานะครับ
เสียงระฆังดังสนั่น กันไปทั่วหุบเขาทั่วป่าเขาเลยนะครับ
หลังจากเสร็จพิธียกช่อฟ้าทั้งสี่ช่อแล้วครับก็
เป็นเสียงแห่งการ
ประชาชนที่เข้ามาร่วมงานนะครับก็ทำการดึง
ทางศาสนานะครับเสียงแห่งธรรม
ด้ายสายสิญจน์ที่
ตัวแทนแห่งเสียงแห่งธรรม
นำมาโยงให้ให้ทั่วทุกคนนะครับก็ดึงกันไปคนละ
ของ พระพุทธองค์หลังจากเสร็จ จากการยกช่อฟ้าแล้ว
คืบสองคืบคนละสามคืบอะไรก็ว่ากันไปครับ
บรรดาพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงาน
ตามที่จะ
เขาก็พากัน
มีเห็นอยู่ข้างหน้าตาม
ดึงสายสิญจน์กันไปคนละ
กำลังตามความ
คนละคืบสองคืบคนละเมตรอะไรประมาณนี้ก็ไปแบ่งกันนะครับ
เชื่อถือศรัทธาของพวกเขานะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ญาติโยมของพวกเขานะครับ
ทางนี้ก็จะ มี ลูกนิมิตนะฮะลูกนิมิต
แล้วก็มี ลูกนิมิตนะฮะยังไม่ได้ฝังนะฮะแต่ว่าเขาเอาไว้ให้
ทั้งเก้าลูกนะครับที่เตรียมไว้เป็น
ประชาชนที่มาร่วมงานได้ปิดทองกันนะครับ
เป็นเขตพันธสีมาในรอบพระอุโบสถนะครับ
ลูกนิมิตที่จะทำการ รอบๆพระอุโบสถฝังไว้รอบพระอุโบสถเป็นเขตพันธสีมานะครับท่านผู้ชมครับตรงนี้
ใครใครจะปิดทองลูกนิมิตก็มาปิดได้นะครับทั้งทั้งเก้าลูกนะครับ
เป็นที่หลวงปู่มีครับหลวงปู่มีท่านแจกผ้าสามสีผ้าสามสี
แล้วก็ทางนี้หลวงปู่มีท่านก็แจกผ้าสามสีที่เขาคล้องไว้กับ
ไว้กับ
ช่อฟ้านะครับ
ช่อฟ้านะครับทั้งสี่ช่อ
ก็เอานำมาแจกให้แด่บรรดา
ท่านใด
ญาติโยมทั้งหลายนะครับ ที่มาร่วมงานในครั้งนี้
ศาสนิกชน หลายๆท่านท่านใด
ท่านก็เมตตาแจกให้ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นใครมาจากไหนนะขอให้เรียงแถวกันเข้ามานะครับท่านแจกให้ทุกคนเลยนะครับ
ต้องการก็เข้ามาท่านก็แจกนะครับตามความเมตตาที่ท่านศรัทธานะครับ คนละชิ้นสอง